คืนเงินพวกเรามาเถอะนะ พ่อฉันต้องไปฟอกไต
มันเรื่องของพ่อเธอไหม
ปานัน
พ่อ
คืนเงินลุงมาเถอะ
เธอจะคืนเงินเขาดีๆ แล้วกราบขอโทษเขา
ไม่ค่ะคุณออม มันเสียศักดิ์ศรี
ป้าหนัน เธอรู้จักฉันน้อยไปแล้วนะ
ป้าหนันเดี๋ยวก่อน ป้าหนัน
อะไรของพวกแกเนี่ย ว่างกันนักเหรอ ฮะ ฉันไม่มีเวลามาเล่นด้วยหรอกนะ
ป้าหนันคืนเงินพวกเรามาเถอะนะ พ่อฉันต้องไปฟอกไต
มันเรื่องของพ่อเธอไหมมาบอกฉันทำไม
ป้าหนันทำไมเธอพูดอย่างนี้ล่ะ
ปานัน หนูเคยเป็นเด็กดีนะ ลุงไหว้ละคืนเงินลุงมาเถอะ ลุงจะต้องเอาเงินไปฟอกไต
ลุง เกิดแก่เจ็บตายอ่ะมันเป็นเรื่องธรรมดา แต่ตอนนี้ฉันไม่มีเงิน เสียเวลาจริงเลย
ปานัน
พ่อ
คืนเงินลุงมาเถอะลุงขอร้อง
พ่อไม่ต้องทำขนาดนี้พ่อ
ปล่อยนะ
ปานัน
ปล่อย เป็นอะไรหรือเปล่าคะพี่ปานัน
ไม่เป็นไร เฟิร์น เธอพาพ่อเธอกลับบ้านไปเดี๋ยวนี้ ก่อนที่ฉันจะแจ้งตำรวจมาจับ
จะจับก็จับ กลับไปก็ไม่รอดอยู่แล้ว ไม่มีเงินจะไปฟอกไต เอาสิ แจ้งจับมาเลย
พี่ปานัน
ก็ได้ เดี๋ยวจะมานอนเจ็บที่นี่ ไปรอที่หน้าตู้ เอ ที เอ็ม เลยปะ เดี๋ยวโอนให้
ขอบใจนะป้าหนัน พ่อ
ขอบคุณมากนะป้าหนาน
ออมแอม จัดการให้ฉันด้วยแล้วกัน เงินห้าหมื่นสำหรับฉันน่ะ ขนหน้าแข้งไม่ร่วงหรอก
ได้ค่ะ
พ่อเอา เอ ที เอ็ม มาเดี๋ยวหนูไปกดให้
ไม่ต้องหรอกเดี๋ยวพ่อไปเองฝนมันตกอยู่
แต่ว่า
อย่ามาดื้อกับพ่อนะ เดี๋ยวพ่อตีเลยนะ
ก็ได้ค่ะพ่อ แต่พ่อต้องรอให้ฝนซาก่อนนะค่อยไป
รู้แล้วนะ
พ่อเป็นไงบ้าง อย่าบอกนะว่าเขาไม่โอนเงินให้ <sighs> ปาหนัน ทำไมเธอนิสัยแย่แบบนี้
ไม่เป็นไรหรอกลูก มันเป็นเวรกรรมของเราเองแหละที่ให้เขายืมเงินน่ะ
ออม เราเองเฟิร์นไง
เฮ้ย ไอ้เฟิร์น
ยายออม
สวัสดีค่ะพ่อ
ใครอะเฟิร์น
ก็ออมที่ปิดเทอมไปนอนบ้านเราไงคะพ่อ
อ๋อ ออมสินใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ เป็นไงบ้างคะพ่อ สบายดีไหมคะ
มันก็ตามอัตภาพแหละออมเอ้ย
เกิดอะไรขึ้นอะเฟิร์น พ่อเป็นไร บอกมาเฟิร์น พ่อเป็นอะไร ฉันเพื่อนแกนะเว้ย บอกมา
พ่อป่วยต้องฟอกไต แต่ว่าฉันไม่มีเงิน
ฮะ ต้องฟอกไต แล้วเธอมาบริษัทนี้ทำไมอ่ะ มาสมัครงานเหรอ
เปล่า เพื่อนแถวบ้านเก่าเขายืมเงินพ่อฉันไป เขาบอกว่าเขาเป็นเจ้าของบริษัทนี้ เขาไม่ยอมใช้หนี้พวกเรา
คุณปาหนันน่ะเหรอ หืม ติดหนี้เขาไปทั่ว
พี่ปานันคะเซ็นอนุมัติจ่ายด้วยค่ะ
เซ็นทำไม แล้วทำไมต้องเซ็น
ก็ตีเช็คจ่ายให้คุณออมเจ็ดแสนห้าไงคะ
ไม่ต้อง ขนาดเงินห้าหมื่นบาท ฉันยังไม่ยอมจ่ายให้พ่อยเฟิร์นเลย แต่นี่เงินตั้งเจ็ดแสนห้าเลยนะ
แต่คุณออมกำลังมานะคะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันเจรจาเอง ปกติคุณออมเป็นคนอ่อนไหวขี้เกรงใจ
ค่ะพี่ปานัน เอ้าคุณออม สวัสดีค่ะ
ยายเฟิร์น
คุณออมคะ พาสองพ่อลูกนี้เข้ามาทำไมคะ
ก็เข้ามาทวงหนี้นะสิ เธอติดหนี้ฉันห้าล้าน ขอผ่อนเดือนละเจ็ดแสนห้า ฉันยอม เพราะว่าฉันไม่เดือดร้อน แต่กับสองพ่อลูกคู่นี้ เงินห้าหมื่นมันคือเงินเก็บทั้งชีวิตเขาเลยนะ
คุณออมคะ แต่นี่มันเรื่องส่วนตัวของปานันนะคะ ไม่เกี่ยวกับคุณออม มันเป็นหนี้คนละตัวกัน
ป้าหนัน เธอรู้จักฉันน้อยไปแล้วนะ
พี่ปาหนัน หนูไม่เคยเห็นคุณออมโกรธขนาดนี้เลยนะคะ
ใจเย็นไม่ต้องกลัวใจดีสู้เสือไว้
ตลอดเวลาเธอเห็นฉันเป็นแม่พระแต่ตัวจริงฉันนี่แหละพญาเสือ
แล้วคุณออมรู้จักกับยายเฟิร์นเหรอคะถึงได้มาออกหน้าให้
ยิ่งกว่ารู้จักอีก เขาคือผู้มีพระคุณของฉัน ให้ที่อยู่ที่นอนตั้งแต่สมัยฉันยังเรียน เธอจะคืนเงินเขาดีๆแล้วกราบขอโทษเขา หรือจะให้ฉันแผงฤทธิ์
ไม่ค่ะคุณออมมันเสียศักดิ์ศรีปาหนันไม่มีวันทำแบบนั้นเด็ดขาด
ดี ตามสัญญาที่เธอติดหนี้ฉัน ฉันยึดบริษัทแล้วขายทอดตลาด เอาเงินมาใช้หนี้เขา
ได้เหรอออมแอม
ได้สิคะ ก็พี่ปาหนันเป็นคนเซ็นสัญญาเองนี่
ตอนไหนทำไมฉันไม่รู้เรื่อง
ก็ตอนที่หนูเอาสัญญาเงินกู้ของคุณออมมาให้เซ็น พี่ปาหนันไม่ได้อ่านเหรอคะ
เออ อ่าคุณออมเดี๋ยวจัดการให้เลยค่ะขอโอกาสแก้ตัวนะคะออมแอมโอนเงินให้เฟิร์นเลย
ค่ะ
หยุด มันหมดเวลาของเธอแล้วป้าหนัน คุยกับทนายฉันแล้วกัน
คุณออมอย่าทำอย่างนี้เลยนะคะเฟิร์นช่วยคุยกับคุณออมให้หน่อยสินะฉันกราบเลยก็ได้นะ
ปาหนัน เธอบอกว่าเธอเดือดร้อน บริษัทเธอจะเจ๊ง เธอมายืมเงินฉันก็ให้ บริษัทเธอตั้งตัวได้ เธออยู่ดีกินดี พ่อฉันป่วย ฉันมาทวงเงิน เธอกลับเห็นมันเป็นเรื่องสนุก
คราวนี้แหละเรื่องสนุกมันจะกลายเป็นเรื่องเศร้าของพวกเธอ ชดใช้กรรมซะเถอะเจ้าหนี้เหนียวหนี้
ไม่นะฉันจะเสียบริษัทนี้ไปเหรอทำไงเนี่ยออมแอม บริษัทฉัน
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน